เบื่อแล้วอ่ะบางแสนอยากหาที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากตอนนี้ปุ๋ยจะแนะนำจังหวัดลพบุรีนะหลังจากที่ไปมาไปเจอคาเฟ่สไตล์เกาหลีมาทุกคนแต่ร้านจะออกแบบสไตล์ clean clean ดูสะอาด มีทั้งขนมน้ำชากาแฟมีหมดเลยทุกคน กาแฟโกโก้อะเริ่มต้นแค่ หกสิบ บาท ถือว่าไม่แพงเลยนะ ทุกคนดูการตกแต่งร้านคือถ้าใครมาถ่ายรูปอะสวยเลยอะใครเป็นสายมัทฉะมัทฉะที่นี่ก็อร่อยนะ วันนี้ปุ๋ยสั่งมาเป็น dirty มัทฉะข้างบนอาจจะเป็นมัทฉะเขียวข้นๆเข้มๆเลยนะ ด้านล่างอาจจะออกแนวครีมๆนมๆกินแล้วเข้ากันถือว่าไม่ขมเลยอะที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่มีขนมให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมราดคาราเมลทุกคน ไปหากาแฟกินที่นี่ก็โอเคเลยนะ ราคาเมื่อเทียบกับการตกแต่งร้านนะปุ๋ยว่าไม่แพงนะ อันนี้จะอยู่ในอำเภอเมืองลพบุรีใครผ่านไปไปลอง เบื่อแล้วอ่ะบางแสนอยากหาที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากตอนนี้ปุ๋ยจะแนะนำจังหวัดลพบุรีนะ หลังจากที่ไปมาไปเจอคาเฟ่สไตล์เกาหลีมาทุกคนแต่ร้านจะออกแบบสไตล์ clean clean ดูสะอาด มีทั้งขนมน้ำชากาแฟมีหมดเลยทุกคน กาแฟโกโก้อะเริ่มต้นแค่ หกสิบ บาท ถือว่าไม่แพงเลยนะ ทุกคนดูการตกแต่งร้านคือถ้าใครมาถ่ายรูปอะสวยเลยอะใครเป็นสายมัทฉะมัทฉะที่นี่ก็อร่อยนะ วันนี้ปุ๋ยสั่งมาเป็น dirty มัทฉะข้างบนอาจจะเป็นมัทฉะเขียวข้นๆเข้มๆเลยนะ ด้านล่างอาจจะออกแนวครีมๆนมๆกินแล้วเข้ากันถือว่าไม่ขมเลยอะที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่มีขนมให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมราดคาราเมลทุกคน ไปหากาแฟกินที่นี่ก็โอเคเลยนะ ราคาเมื่อเทียบกับการตกแต่งร้านนะปุ๋ยว่าไม่แพงนะ อันนี้จะอยู่ในอำเภอเมืองลพบุรีใครผ่านไปไปลอง